เคยได้ยินครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันดียังไง
ผมว่ามันดีนะมันก็ฉีดแค่โดสเดียวแล้วมันก็จบเลยไม่เหมือนกับวัคซีนอื่นที่มันไม่แน่ใจว่าภูมิมันจะขึ้นดีหรือเปล่า
ประสิทธิภาพอันนี้ผมไม่มั่นใจครับ
คิดว่าหลักสากลเขาก็ใช้มันก็น่าจะปลอดภัยกว่า
ถ้าผมฉีดไฟเซอร์เชื้อเป็นเข้าไปในร่างกายเนี่ยครับมันจะมีผลต่อร่างกายของเราในอนาคตไหมครับ
บางคนก็บอกว่าไฟเซอร์ดี บางคนก็บอกว่าไม่ดี บางคนอยากฉีด บางคนไม่อยากฉีด ตกลงเนี่ยเจ้าวัคซีนไฟเซอร์มันคืออะไรคะคุณหมอ
วัคซีนไฟเซอร์นี้นะครับก็คือวัคซีนที่ใช้สารพันธุกรรมของเชื้อฉีดเข้าไปในร่างกายของคนที่รับวัคซีน สารพันธุกรรมตรงนี้เนี่ยมันจะเข้าไปให้เกิดการสร้างโปรตีนที่ตรงกับปุ่มของเชื้อ ซึ่งจะไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย เวลาเชื้อจริงมาภูมิคุ้มกันตรงนี้ก็จะเข้าไปจัดการต่อสู้กับเชื้อนั้นได้ครับ
เอ๊ะแล้ววัคซีนไฟเซอร์เนี่ยมันแตกต่างจากแอสตราเซเนกาหรือว่าซิโนแวคยังไงคะคุณหมอ
วัคซีนไฟเซอร์เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ จุดแข็งก็คือว่าเร่งการผลิตได้ในปริมาณที่มากรวดเร็ว ความปลอดภัยเนี่ยก็มาตามมาตรฐานของวัคซีนทุกชนิดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นวัคซีนเชื้อตายการผลิตก็จะช้านะครับ แต่คราวนี้ข้อเสียเปรียบของวัคซีน mRNA ก็คือว่าวัคซีนเนี่ยถ้าเก็บในความเย็นจัดเนี่ยมันก็จะอยู่ได้นาน 2 ปีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามาเป็นอุณหภูมิตู้เย็นปกติเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณ 31 วันนะครับ
เห็นเขาบอกกันว่าวัคซีนเนี่ยนะคะ จะต้องผสมน้ำเกลือก่อนฉีด ก็เลยสงสัยค่ะ ว่าถ้าผสมไปแล้วเนี่ยมันจะเจือจางไป มันจะกันเราได้จริงๆหรอคะ
เนื่องจากวัคซีนเนี้ยตามมาตรฐานก็คือต้องใส่น้ำเกลือผสมเข้าไปนะครับในจำนวนที่เขาระบุเพื่อจะได้ความเข้มข้นที่มาตรฐาน ถ้าเวลาออกมาละลายใส่น้ำเกลือผสมเข้าไป จะต้องฉีดให้แล้วเสร็จเนี่ยภายใน 6 ชั่วโมง
และประเทศไหนเลือกใช้ไฟเซอร์บ้างคะคุณหมอ แล้วผลลัพธ์เนี่ยมันเป็นยังไงเหรอคะ
อย่างสหรัฐอเมริกา อังกฤษ อิสราเอลเนี่ยก็ มีการฉีดวัคซีนของไฟเซอร์ แต่คราวนี้พอมันมีสายพันธุ์เดลต้าขึ้นมาเนี่ยถึงแม้ว่าประสิทธิภาพวัคซีนทุกตัวก็จะมีระดับที่ลดลงไปบ้าง แต่ในเรื่องของการป้องกันการเสียชีวิตเนี่ยครับของวัคซีน mRNA เนี่ยนะครับก็ยังได้ผลดี
และไอ้1,500,000 โดสที่ได้รับบริจาคมาเนี่ย ตอนนี้มันไปอยู่ไหนคะคุณหมอ ใครได้บ้างอะ
เราก็มาจัดสรรตามจำนวนที่มันได้จริงๆนะครับ ก็ 700,000 นี่ก็ถือว่าเป็นส่วนที่บุคลากรการแพทย์ในด่านหน้านะครับจะได้ฉีด 645,000 เนี่ยเป็นส่วนของกลุ่มเสี่ยงใน 13 จังหวัด และก็ 150,000 โดสให้กลุ่มประชาชนที่กระทรวงการต่างประเทศดูแล 5,000 โดสสำหรับศึกษาวิจัยจะมีเหลืออยู่ 3,450 โดสเนี่ยเก็บเอาไว้ที่กรมควบคุมโรคใช้ในกรณีควบคุมการระบาดหรือว่ากรณีที่ใช้วัคซีนลำบากนะครับ
แล้วคนธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยนะคะ เมื่อไหร่จะได้ฉีดไฟเซอร์ ไฟเซอร์มันจะมาถึงมือพวกเราเมื่อไหร่คะคุณหมอ
ณตอนนี้นะครับที่รัฐบาลจัดหานะครับทำความตกลงนะครับตอนนี้ก็มีความชัดเจนว่า น่าจะได้มา10ล้านโดสนะครับซึ่งระยะเวลาว่าจะได้เข้ามาเมื่อไหร่นั้นเนี่ยก็ขอให้ติดตามดูในรายละเอียดต่อไปนะครับทางเราเนี่ยพยายามจะเร่งให้ได้เร็วที่สุด
สรุปนะคะ วัคซีนไฟเซอร์เนี่ยคือวัคซีนชนิด mRNA ค่ะ ที่มีประสิทธิภาพสูงหลากหลายประเทศเนี่ยจึงเลือกใช้กัน เขาถูกออกแบบมาให้มีความเข้มข้นสูงนะคะ จึงต้องผสมน้ำเกลือก่อนฉีด 1 ขวดเนี่ยสามารถฉีดได้ถึง 6 คนเลยทีเดียวค่ะ ใน1,500,000 โดสที่เราได้รับมาเนี่ยนะคะ ถูกแบ่งออกไปให้บุคลากรทางการแพทย์ กลุ่มเสี่ยงนะคะ กระทรวงต่างประเทศเพื่อการวิจัย และสำรองไว้เผื่อฉุกเฉินค่ะ พวกเราคนไทยเนี่ยนะคะ ก็อดใจรอกันนิดนึงค่ะ คุณหมอพยายามเอาเข้ามาให้ได้เร็วที่สุดนะคะ ชัวร์แน่แชร์ได้